สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้มาตอนบ่ายสองเพื่อนๆบ่ายสองยายตาไปหาหมอมาอีกแล้ววันนี้ ยายตาจะพาเพื่อนๆไป วันนี้อากาศไม่ดีอีกแล้วเพื่อนๆยายตาจะไปตัดหน่อไม้ไว้เพราะว่าเดี๋ยว ฝนมันตก หน่อไม้ฝรั่งไว้เป็นอาหารตอนเย็น ยายตาก็เลยผ่านมาแถวนี้ยายตาก็เดิน พอผ่านมาเราก็ ถ่ายให้ดูดอกสีเหลืองๆมันหุบนะเพื่อนๆเวลาไม่มีแดดมันก็หุบ เนาะ ยายตาแค่ผ่านมาก็ นั่นสีขาวๆก็ดอกสีเหลืองๆนะมัน ยายตาก็เคยถ่ายให้ดูบ่อยมันก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อนๆเห็นไหม มันไอ้นั่นอะ ดอกมันอยู่ไอ้เม็ดมันอยู่นี่ ได้อยู่ใกล้ๆเห็นเม็ดมันไหมเพื่อนๆเม็ดมันนั่นฮะ ส่วนดอกมันก็สวย เนาะ นี่ดูเชอรี่ มันจะติดหมดหรือเปล่าเนาะนี่ถ้ามันติดหมดนะเพื่อนๆเอ้ยยายตามีสมาชิกกี่คนเนี่ย ตอนนี้ยายตามีสมาชิกอยู่ 6,000 คน <laughs> มาหมดทุกคนก็พอได้กินอยู่เพื่อนๆ <laughs> ใครอยากกินก็มากินได้เพื่อนๆนี่ยายตามีอยู่หลายต้นอยู่ 4 5 6 ต้นนั่นนะเชอรี่น่ะถ้ามันติดหมดนะถ้ามันมีติดหมดนะ <laughs> มาได้เลยเพื่อนๆมากินได้เลยเยตา <laughs> ถ้าใครอยากกินก็รีบสมัครเป็นสมาชิกเยตานะ <laughs> เยตาจะให้กินหมดทุกคนเลยจะให้มากินหมดทุกคนเลยนี่ถ้ามันติดหมด เอ้ย ใครอยากกินก็รีบสมัครเป็นสมาชิกเยตาเด้อ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมันเยอะนี่เดี๋ยวเยตาเก็บกินไม่หมดเยตาก็แบ่งเพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube ของเยตานะ รีบสมัครนะ <laughs> ถ้าใครอยากกิน เฮ้ย มาโม้คนเดียวอีกแล้วเพื่อนๆนี่เยตาจะ มันตกฝนมันตกโปรยๆอ่ะเพื่อนๆมันไม่ตกเยอะนะมันหนาวนะเนี่ยวันนี้ถึงฝนจะตกถึงแดดจะออกเยตาก็รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ดูต้นผักชีเพื่อนๆ สูง นี่ไอ้นี่ ถั่วลันเตาถั่วลันเตา radish เมื่อวานยายตาก็ อุตส่าห์คุยว่าไม่ต้องรดน้ำ <laughs> อุตส่าห์คุยนี่ครั้งที่สองแล้วยายตารดน้ำครั้งที่สองตั้งแต่ปลูกมานะเพื่อนๆนะกระเทียมรดไปทีเดียวกระเทียมเนาะสตรอเบอรี่ก็รดครั้งที่สองนี่ยายตารดเมื่อวานว่าจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ แล้วก็นู่นผักอีตา ผักอีตานะ ที่เยตาปลูกนะมันไม่โตหรอกเพื่อนๆมันไม่โตแล้วก็มันไม่ตายถึงไม่รดน้ำมันก็ไม่ตายหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันชื้นอยู่ข้างล่างน่ะ นี่เยตารดแค่ข้างบนเอง เห็นไหมมันยังเปียกอยู่เลยว่าฝนตกมันตกแค่ปล่อยๆไม่พอเปียกน้ำที่เยตารองไว้ให้ดูก็มันยังไม่เต็มถังสักทีหนึ่งอันนี้มันไม่ตายแต่มันไม่โตเพราะว่ามันหนาวเพื่อนๆนั่นแหละ นี่เยตาเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าหน่อไม้เยตาน่ะตัดวันเป็นวันเพื่อนๆ เนี่ยวันนั้นที่เยตาตัดนี่วันนี้เยตาจะมาตัดอีกแล้วเห็นไหม เยตาไม่เคยรดน้ำหรอกแต่เมื่อวานเยตาถือโอกาสรดมันนิดหน่อย <laughs> สงสารมันนี่ เห็นไหมเพื่อนๆ มีเพื่อนบางคนถามเยตามาว่าเขามีหน่อไม้ฝรั่งเนาะเขาก็เลยถามเยตาว่า ต้องปล่อยต้นมันไว้เขาเอาไว้ต้นมันหรือว่ายังไงนะมันไม่ขึ้นหรือ มันไม่ค่อยมีหน่อแต่เยตาบอกไม่ถูกนะที่อยู่เมืองนอกนี่นะมันอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะมันหนาว แต่ว่าเขาก็มีช่วงให้ตัดประมาณ2 เดือนมั้งเพื่อนๆนี่มันขึ้นมาเท่าไรตัดหมดเลยนี่หน่อไม้ ขึ้นมาเท่าไรมีให้ตัดตัดไปเลยตัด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  พอไปถึงช่วงเวลาที่ว่าเขาให้พักเนาะ เราก็พักไว้ให้มันขึ้นมาพอมันขึ้นมาแล้วก็มันมาเป็นต้นน่ะ เนาะพอมันมาเป็นต้นเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยมันไว้ให้มันแก่พอมันแก่ แต่บ้านเรามันไม่มีหน้าหนาวนะเราเยตาก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอยู่นี่พอมันแก่ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานะมันแก่เยตาก็ตัดต้นมันทิ้ง ตัดต้นมันทิ้งแล้วก็นี่แหละมาช่วงนี้มันก็ขึ้นออกหน่อเนาะเนี่ยช่วงนี้เยตาตัดไปเหอะ มีเท่าไรตัดไปเหอะเนาะ เยตาก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกเรื่อง บางคนเพื่อนบางคนถามมาอย่างงู้นอย่างนี้ เรื่องปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆถามเยตามาเยตาก็บอกแล้วว่าเยตาคนชนบทธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่ว่าเยตาก็ ทำเหมือนที่เยตาเคยทำนะมั่วเหมือน <laughs> มั่วเหมือนที่เยตาเคยมั่วแหละเพื่อนๆปลูกผักปลูกอะไรก็มั่วเอา หรือว่าเหมือนกับว่าทำผลไม้เก็บไว้อาหารไว้กินตอนหน้าหนาวอะไรเงี้ยถนอมผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเยตาก็ ไม่ได้ดูใน YouTube หรอกเพื่อนๆก็มั่วๆเอา ข้างบ้านบอกมั่งอะไรมั่งคนที่เขาเคยทำอ่ะเนาะก็ไม่ได้ดูเขาทำหรอกเขาก็บอกมาทำอย่างงู้นอย่างงี้เยตาก็ทำตาม ที่เขาบอกมานะไม่มีสูตรไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเยตาตัดหน่อไม้เสร็จแล้วเยตาจะพาเพื่อนๆไปขุดไอ้ต้นนั่นแหละเยตาจะไปกินกับน้ำพริกกะปิวันนี้ เดี๋ยวเยตาขอตัดก่อนนะวันนี้ไม่ได้ มันเยตาไม่มีกล้องนะไม่มีขาตั้งกล้องเฮ้ยเดี๋ยวเยตา <laughs> เดี๋ยวเยตารวยก่อนนะเดี๋ยวเยตามีรายได้จาก YouTube ก่อนเดี๋ยวเยตาจะซื้อกล้องวิดีโอ <laughs> <laughs> นี่เห็นไหม ใหญ่ๆเบ้อเลยนี่วัดให้ดูก็ได้เห็นไหมนี่ เนาะ เดี๋ยวเผื่ออยากดูตัดก็ขอตัดหน่อย หน่อไม้สีเขียวนี่มันไม่ต้องไอ้นั่นนะเพื่อนๆมันไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะสีขาวมันต้องปอกเปลือก เดี๋ยวจะตัดขอตัดแป๊บหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆ ไหนล่ะ ตั้งกล้องวิดีโอก็ได้ตัวนี่ <laughs> ตั้งเดี๋ยวจะตั้ง <laughs> เดี๋ยว ยายตาจะตั้ง มาแล้วมาแล้ววันนี้ไม่ให้กล้องยืมหมวกหรอกถ้าฝนตกก็ไม่ให้ยืมเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวรีบตัดก่อนนะ <laughs> เอาตะแกรงสีแดงๆเมื่อกี้ตั้งกล้อง <laughs> ขอตัดแป๊บนึง จม ว้ายร่วงหักเลย ไม่น่าโชว์เลย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ายายตารีบตัดยายตา ไม่อยากให้วิดีโอยาว เพื่อนๆเบื่อ ได้เยอะแยะแล้วแหละเพื่อนๆ นี่ไง แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ กินอะไรยายตาตัดวันเว้นวันนะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้โอ้ยยายตาก็มาตัดอีกเนาะนะโอ้ยเพื่อนๆช่วยตัดได้ไวจัง เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อเฮ้ยว่าจะไม่ ให้เห็นหน้ายายตาซะแล้วเมื่อกี้แต่ก็ มันอยากโชว์อ่ะมันอยากตัดโชว์เนาะ มันหนาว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 มากเลยเพื่อนๆเฮ้ย รีบตัดเหนื่อย <laughs> รีบตัดเหนื่อย เนาะ เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเดี๋ยวยายตาจะพาไปตัดต้นไอ้นู่นนะ ไปขุดไอ้นั่นไป ไหนไปผัดไอ้นั่นยายตาจะจิ้ม จิ้มน้ำพริกจิ้มน้ำพริกเดี๋ยวไปต่อกันนะเพื่อนๆวันนี้ขอโชว์หน้านิดนึงเดี๋ยวกลับกล้อง เดี๋ยวกลับกล้องก่อน โชว์หน้าแล้วเดี๋ยวกลับกล้องกัน คิดถึงเพราะว่าคิดถึงเลยออกมาโชว์นิดนึงเดี๋ยวกลับก่อนนะเพราะว่าถ้ายายตา ถ่ายเห็นหน้ายายตาอย่างนี้มันก็ จะไม่ได้เห็นวิวเห็นอะไรเนาะเนาะ เนาะเดี๋ยวกลับกล้องดีกว่าต่อ วันนี้ยายตาจะขุดได้ไหมเนี่ยดินแข็งๆอย่างนี้ <laughs> ขุดมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นยายตาก็ถือโอกาส พรวนดินเลยเพื่อนๆพรวนดินไปปลูกอย่างอื่น เพราะว่าเดี๋ยว ของในบ้านอันนี้มันต้องขุดหลุมปลูกนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยากได้ต้นมันนะ อยากได้ต้นมันสูงๆนะ ยายตาถือโอกาสพรวนดินไว้ ไม่แน่ตรงนี้ยายตาจะปลูกไอ้นั่น จะปลูกพริกเพื่อนๆ รสชาติอันนี้มันเหมือนไอ้นั่นอะ เดี๋ยวกล้องสะเทือนนิดนึงนะเพื่อนๆเข้าใจนะว่าเยตาอยากให้เพื่อนๆเห็นเยตาก็เลย อะไรนะ เยตาก็เลย ทำงานมือหนึ่งถือมือหนึ่ง <laughs> ขนาดมือเจ็บนะเนี่ยเพื่อนๆทำมือหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเยตาทำให้ดูนิดนึง ว่ากินยังไงมันรสชาติมันเหมือน หอมใหญ่เนาะ เหมือนกระเทียมนั่น ก็ เอาตรงนี้ออกกินต้น กินไอ้ตัวขาวๆมันนะ มือหนึ่ง นี่นะเพื่อนๆอย่างนี้นะเคยเห็นไหม เคยเห็นเลยเนาะ ที่เมืองไทยมีหรือเปล่าไม่รู้เยตาไม่รู้นะเพื่อนๆนี่หน่อไม้ฝรั่งของเยตา แค่นี้ นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไป ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ นนถั่วลันเตา นน เนาะ เดี๋ยวไปต่อกันเพื่อนๆเดี๋ยวเยตาขอขุดแป๊บหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ได้แล้วเพื่อนๆนี่เห็นไหม ไอ้นี่เยตาก็ไปต้มกินกับน้ำพริกกะปิอันนั้นเยตาอันนี้เยตาจะผัดใส่หมูสามชั้นเพื่อนๆนี่เนาะ แล้วก็ อะไรอีก เยตาจะเอาใบไอ้นั่น ใบ กระเทียมป่า ไปทอดไข่กินกับน้ำพริกกะปินะทอดเหมือนไข่ชะอมอะเนาะ ถ้าเราอยากกินผักสดเราก็มาเอาในสวนตอนนี้โอ้ยหากินผักสดยากในสวนนะต้องซื้อ เยตาก็ยังมีอยู่ในเยตาปลูกไว้ปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้เยตาก็ปลูกไว้ปีหน้าเนาะ อยากกินผักสดก็มาเอาในสวนอยากกินผัก อย่างอื่นอย่างต้มก็ไปเอาในห้องใต้ดินในห้องใต้ดินเยตามีผัก เยตาจะใส่ถุงรวมๆกันนะไม่รู้เยตาเคยถ่ายให้ดูหรือยัง มันจะมี แครอทมี แครอทมี กะหล่ำปีมีดอกกะหล่ำมีบรอกโคลีมีถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยในถุงเรารวมกันนะเนาะเหมือนกับว่าเรามา แกงอะไรเงี้ยเราก็เทพรึบไปเลย <laughs> ในหม้อนะ รวมกันไว้นะเพื่อนๆเนาะเรามีเยอะเราก็ เอามา หั่นใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้นะเพื่อนๆนั่นแหละเนาะ เพราะว่า มีเยอะดีกว่าทิ้งเราก็ ใส่ถุงรวมกันแช่เลยเนาะเพื่อนๆนั่นแหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆแค่มา มีอาหาร ทำอาหารเยต้าไม่ค่อยได้ทำหรอกเพื่อนๆเพราะว่าเยต้า อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ <laughs> กินโชว์เดี๋ยวมันอ้วนเพื่อนๆ <laughs> เยต้าไม่ค่อยมีอะไรกินโชว์เยต้าทำกินแค่พออยู่ได้ <laughs> กินเพื่ออยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่เพื่อกินเพื่อนๆ <laughs> เยต้าเป็นคนง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะเพื่อนๆนอกจากวันไหนเยต้ามีอะไรพิเศษพิเศษเยต้าจะทำพาเพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวเราให้ผักเยต้าสมมติว่าผักเยต้าโตขึ้นมาทุกอย่างแล้วเยต้าก็จะทำพวกเมี่ยงปลาทูกินอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้มันจะทำอะไรกินจะมีเวลาที่ไหนทำอะไรกินนะวันวันหนึ่งก็ <laughs> วันวันหนึ่งก็เดินถ่ายแต่คลิปให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ โชว์ตรงนี้อีกนิดนึงเนาะมันสวยสวยจริงๆเนาะเพื่อนๆ เนาะ สวยจริงๆแหละ เดี๋ยวปีนี้ยายตาจะเอาเม็ดมัน มาโรยนี่ตรงนี้แต่ก่อนมันก็เต็มเนี่ยมันตายมันอยู่ได้ไม่นานดอกนี้30 ปีก็ตายแต่ไม่เป็นไรใช้เม็ดมันโรยเอานะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวยายตาขอเก็บกระเทียมป่าก่อนนะจะไปทอดโอ้ยอุ้ยหนัก <laughs> โอ้ยหนัก จะไปทอดไข่ชะอม <laughs> ไข่ชะอมเอากระเทียมป่าแทนเพื่อนๆ เอากระเทียมป่าแทนไข่ชะอมอุ้ยสวยไม่มีที่ติแล้วนี่ เนาะ มาจบเอาตรงนี้ดีกว่าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงได้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs>